สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับเกมนี้ในช่องของเรานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีอัปเดตใหม่เกี่ยวกับเกมนี้นะผมก็เลยทำการอัดคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับคลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะผมฤดูกาล กดเข้าไปนะครับผมนะอันนี้ก็มีเนื้อเรื่องบทใหม่เข้ามานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปทำก็อย่าลืมไปทำนะครับ อย่างแรกนะครับนี่ครับเนื้อเรื่องบทใหม่ สองครับผม นี่เลยครับการ์ดใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามานะครับผมอ่ะการ์ดใหม่ๆนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้มาลองทดสอบการ์ดใหม่นะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับ ได้ทั้งเพชรได้ทั้งเอ่อ นี่ครับที่คั่นหนังสือนะเอาไว้แลกของในกิจกรรมนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับสมาคมนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสมาคมนะครับ ให้ไปเข้าสมาคมก่อนนะครับ นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ อ่าก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมพอมาอยู่หน้านี้ก็กดนี่เลือกเลยนะครับ เออเนี่ย เราพยายามเลือกแถวเดียวกับเพื่อนนะเออแบบแถวเดียวกับเพื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือเพื่อนอีกสองคนนะครับ เออให้มากดนะ เพราะว่าอันนี้เพื่อนเราน่าจะกดไปแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวเหลือ อีกสองอันเนี่ยก็ไปบอกเพื่อนนะครับ ใครที่อยู่สมาคมเดียวกันก็ให้มากดแถวเดียวกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเชื่อมโยงครบเนี่ย อ่ายี่สิบเส้นนะครับ จะได้เพชรอีกแปดสิบแปดเม็ดเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมนี่นะครับ แจกที่เร่งเวลากล่องนะ เออ เพราะว่ากล่องอ่าบ้านดีเด่นของเราเนี่ยมันจะมีเวลาคูลดาวน์อยู่นะครับ ก็อย่าลืมมาทำภารกิจนะครับทำภารกิจตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้รับกุญแจแบบนี้นะครับผม เราก็สามารถนำไปเร่งเวลากล่องหีบบ้านดีเด่นของเราได้นะครับ เดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะครับ ว่ามันเร่งยังไงนะครับผม นี่ครับกดใช้ นี่ครับรีได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีอีกอันหนึ่งก็รีได้เช่นกันนะครับ แล้วเราก็ไปทำ หีบบ้านดีเด่นให้เต็มนะครับ แล้วก็มารับของรางวัลเพิ่มเติมได้เนาะ โอเค ประมาณนี้กลับไป นะครับ กิจกรรมนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้เพชรด้วยนะผมทำครบห้าครั้งได้เพชรสามสิบนะครับ ทำถึงห้าสิบครั้งก็จะได้เพชรทั้งหมดประมาณเก้าสิบเพชรเลยนะครับผม โอเคนะครับ ไปไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นทีมในการเต้นนะครับผมนะ เต้นรำนะครับ ก็แจกเงินอีกแล้วนะครับผม แจกทองนะครับ วันละห้าร้อยนะครับผม อย่าลืมไปเล่นด้วยกันนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเก่านะครับผม แล้วก็ อันนี้จะเป็นกิจกรรมใหม่นะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นอะไรนะครับ ไปที่ไปรษณีย์นะครับผม มา กดคุยกับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ นี่ครับคาเรนนะครับผม บริการหอของขวัญนะกดยืนยันนะครับ ไปที่ ออกแบบ อ่ะเราต้องมาออกแบบนะผมออกแบบอะไรนะครับ นะนี่เลยผมเพิ่งกดเข้ามาครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย แจกันหรือเปล่านะจากที่ผมไปลองไปถามเพื่อนๆมาเนี่ยเขาบอกว่า <laughs> ให้มาออกแบบแจกันนะ ซึ่ง เอาไปทำอะไรนะครับก็น่าจะรู้นะครับก็เอาไปตั้งที่บ้านนั่นเองนะครับผม <laughs> เออนะออกแบบแจกันเออ โอเคนะก็ขอบใจนะพลอตตี้นะทีหลังไม่ต้องนะครับ เอ้ยอ่ะเรามาออกแบบ อ่ะกด เนี่ยได้แจกันมาแล้วหนึ่งอันนะครับเราก็มาออกแบบนะครับผม ปึ๊บ นี่อ่ะดอกไม้ใส่เข้าไปนะครับ ดอกไม้ใส่เข้าอ๋อไม่ได้นะครับผม นี่ต้องแบบ เฮ้ยเอาเอาไอ้ต้นนี้ออกมานะครับ เอาออกมานะครับกดใส่ตรงนี้นะครับถามว่าเพื่ออะไรนะครับก็นั่นแหละนะครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะอ่ะเราลองกดออกแบบเสร็จสิ้นดูซิเสร็จสิ้น นี่นะครับ เออเราจะส่งไปให้ใครล่ะทีนี้ ครับส่งไปให้ใครไม่รู้ ไปส่งไปรษณีย์แล้วกันนะครับ <laughs> จริงๆมันน่าจะมีลายของแจกันด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ทำยังไงนะอ่ะเนี่ยเราก็สามารถส่งไปให้คนนู้นคนนี้ได้นะเพื่อนของเรานะถ้าเราอยากให้ใครเราก็ส่งไปนะประมาณนี้ เออนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็เพื่ออะไรนะครับผมก็เดฟคงแบบว่า ก็เห็นบ่นว่าไม่มีเอ่อคอนเทนต์อะไรเลยนะครับก็ทำออกมาให้แล้วนี่ไงนะครับก็ทำทำไปนะครับอย่าบ่นนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับแรงนะครับผมเออนะครับ อืม นี่ไงใช่เลยนะครับอันนี้ก็ เป็นปฐมนิเทศผูกบัญชีใหม่นะครับผมไม่มีอะไรมากอันนี้ก็ ชวนเพื่อนกิจกรรมชวนเพื่อนอีกแล้วนะครับผม อ่ะ สามอันสุดท้ายก็น่าจะเป็นกิจกรรมเก่านะไม่มีอะไรมากเนาะ ต่อไปนะครับเราไปดูร้านค้ากันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ร้านค้านะครับนี่เลยนะครับผม ผจญภัยสมบัติลึกลับนะเราไปดูดีกว่านะครับว่ามีอะไร โอ้โหกาชานะครับอ่ะ ขอดูของรางวัลก่อนนะครับของรางวัลก็จะมีนี่ครับชุด ฟุ้งฟริ้งมากนะครับผม <laughs> ชุดแบบฟุ้งฟริ้งมากน่าจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับก็ เอ่ออาจจะขายผู้ชายไม่ได้เนาะเพราะว่ามันชุดมันแบบอืม ไม่ค่อยเหมาะนะครับผม <laughs> เออไม่ค่อยเหมาะกับผู้ชายเท่าไหร่แบบผมนะแบบแมนๆอย่างผมนะไม่ค่อยเหมาะนะครับอืม ถ้าจะให้เหมาะนะครับก็จะเป็นพวกกลิ่นอัพซะมากกว่านะครับผม <laughs> โอเคนะ อ่ะเราไปลองกดกันเลยดีกว่านะครับว่าจะได้หรือเปล่ามาครับกดไปเลยสามครั้ง สี่ ห้า สาม สาม สี่ ห้า โอเค ยังไง เอ้า ทำไมไม่ได้วะ อ่ะ ต่อไปครับ โอ้ เหลือสองใบว่ะ เราต้องเปิดทีละสามนะ น่าจะคุ้มนะครับ เก็บไว้นะครับ เผื่อได้อีกใบหนึ่ง <laughs> โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ตู้เปิดกาชาการ์ดนั่นเองนะครับผม สำหรับการ์ดเนี่ย ตู้นี้เนี่ย เราสามารถเลือกการ์ดที่เราต้องการได้นะครับ ก็สามารถเลือกได้สองครั้งนะ เออ เลือกดีๆนะครับผม เลือกได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะครับ นะ เนี่ย เลือกแล้วครั้งหนึ่งนะครับ กดยืนยันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย คือผมอยากได้น้องมังกรนะ เพราะว่ามังกรผมเนี่ยเลเวลสิบหกแล้วนะครับ ก็จะอัพให้มันขึ้นสิบเจ็ด
チャイニーズファイアボール種。
นะผมก็จะเลือกน้องมังกรมาเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเลือกให้ดูก่อนนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ เนี่ย เราเมื่อเราเปิดครบการันตีนะครับ เรามีโอกาสได้น้องมังกรนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ การันตีของเขาคือ ห้าสิบ ครั้งนะครับ หรือว่าอาจจะออกก่อนครับ เราก็อาจจะได้น้องมังกรมานะครับ แล้วก็มีการ์ดใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีการ์ดเข้ามาใหม่ ห้า ใบนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ ว่าการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยมันใช้ยังไงนะครับผม นี่นะครับ อ่ะ เปิดให้ดูก่อนนะครับ
トロール、スパイダー。
ทีละใบเลยนะครับผม
任せて。
การ์ดพวกนี้ผมก็ยังไม่มีนะ แต่ผมมีไอ้การ์ด อ่า มุนคลาอะไรนะ มุนคลาฟปะ นั่นแหละครับเออเดี๋ยวผมจะไปลองใช้ดูนะครับ
ノルウェーリッジバック。引きちぎってあげる。
<laughs> นี่ อ๋อ นี่เรียกหมาป่าออกมานะครับ เรียกอาบิเกลมาตบนะ <laughs> ยังโหดนะ เออ เรียกอาบิเกลมาตบนะ ขออีกรอบนะครับ ขออีกรอบนะครับ ผมอยากเห็นอาบิเกลตบนะครับ อืม ไปอาบิเกล อ๋อ อาบิเกลมาเสกคาถาได้ด้วย เออ นะครับ แล้วก็ยังไง อ๋อ แปลงร่างเป็นหมาป่าได้ด้วย โอเคนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะ ก็เดี๋ยวรอได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วนะ เออ อัญเชิญลูกแก้วออกมาสามอันนะครับ แล้วก็โยนใส่ผู้เล่นนะ จากที่ได้ลองไปถามเพื่อนๆมาเนี่ย เพื่อนๆเขาก็บอกว่าตัวนี้เหมาะกับสเนปนะครับผมนะ เพราะสเนปเนี่ยเขาเลี้ยงแดเนียลไว้นะครับ <laughs> เออ ไม่ใช่สิ เขาเลี้ยงใครนะ เขาเลี้ยงใครนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> เออ จำชื่อไม่ได้แล้วนะ ที่แบบทำให้ตีแรงๆนะครับ ก็คนนั้นแหละนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ขอดูการ์ดนี้ก่อนนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวอธิบายลูกแก้วเพิ่มเติมนะครับ การ์ดลูกแก้วเนี่ยมันเหมาะกับ ตัวที่ตีธรรมดาแรงๆนะครับ ก็อย่างเช่นสเนปนะครับยิ่ง damage เขาสูงเท่าไหร่นะครับ ลูกแก้วก็จะแรงเท่านั้นนะครับผม หรือว่าเลเวลสมุดเราเนี่ยเลเวลสูงนะครับ ก็สามารถใช้ลูกแก้วได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัพการ์ดด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ลูกแก้ว ต่อไปนะครับ ก็เป็นการ์ดขับไล่เต็มแรงม้านะครับ การ์ดอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ เรามาดูดีกว่านะครับ โยนนะครับ <laughs> โยนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น monster เรานะครับ หรือว่าปูของเขานะ <laughs> เออหรือว่าแบบ เอ่อ monster ของเขานะที่แบบเขาผลักมาให้เรานะแบบโยนมาให้เราเนี่ยเราก็ผลักกลับไปเลยนะครับ จะดูนะครับเนี่ยเขาปล่อยหนังสือมาใช่ไหมเราก็โยนกลับไปเลยเนี่ยโห เออนะถือว่าค่อนข้างดีนะไอ้การ์ดนี้นะครับแบบเวลาเราแบบ โดนลุมหรือว่าโดน monster โถมนะแบบสัตว์วิเศษโถมเข้ามาเนี่ยเราก็ใช้การ์ดนี้แก้ได้นะครับเออค่าคอร์สแค่สามเองนะง่ายด้วยนะครับใช้ง่ายด้วยนะครับ ต่อไปการ์ดเยตินะครับผมการ์ดเยติเนี่ยเรามาดูก่อนนะครับว่าทำอะไรได้นะ โอเคนะออกมาทุบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอดูเลือดของเยติก่อน อืม ยังไงเยติ เลือดน้อยจังเลยครับเยติเลือดเลือดค่อนข้างน้อยแล้วเราก็ตัวหดได้ด้วย เออ ยังไงต่อนะครับ อืมอ๋อมีเกิดได้ด้วย โอเค ก็นะครับก็ลองไต่ตองดูนะครับว่าการ์ดนี้เล่นยังไงนะครับผม เออนะเราลองใช้การ์ดใบอื่นดีหรือเปล่าหรือว่าใช้เยตินะครับถ้าใครเล่นเยติแบบเก่งๆก็อาจจะเทพได้นะครับผม ต่อไปนะครับการ์ดอันนี้นะครับการ์ดมูลคราฟนะครับผมผมก็ได้ลองใช้ดูแล้วนะ เออมันช่วยลดค่า cost ของสัตว์วิเศษเรานะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับอืมสัตว์วิเศษของเราออกมาเนี่ยแบบ ใช้ค่า cost น้อยมากนะครับผมเออแล้วก็มูลคราฟตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถลดค่า cost ของตัวเองได้ด้วยนะครับทำให้เราใช้ได้ต่อเนื่องนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็จะใช้มูลคราฟได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับสามครั้งเนี่ย การ์ดใบนี้จะถูกลบออกไปนะครับผมออกไปจากเกมนั้นนะครับไม่ใช่ออกไปจาก deck ของเราเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับออกไปจากเกมนั้นนะครับเกมที่เราสู้อยู่นะครับก็ การ์ดมูลคราฟก็จะไม่วนขึ้นมือเรานะครับผมในเกมนั้นๆนะครับผมเนี่ยจะลบออกไปนะครับ เออนะก็ แล้วก็การ์ดที่ถูกลบค่าคอร์สนะครับก็จะถูกลดอย่างถาวรนะเราสามารถใช้การ์ด ที่ถูกลดค่าคอร์สเนี่ยได้ค่าคอร์สที่มูลคราฟลดให้เลยนะครับผมได้ตลอดนะครับทั้งเกมนะครับผม ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ผลเสียของมันนะครับข้อเสียของมันก็คือมันต้องยืนเฉยๆนะครับเนี่ยยืนเฉยๆเต้นกับมูลคราฟไปก่อนนะครับเนี่ยต้องยืนเฉยๆนะครับ ยิ่งเราใช้ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยการเต้นเนี่ยจะนานขึ้นนะครับผม <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ได้ไปลองใช้มาแล้วนะครับอืมนะก็ถือว่าดีนะครับการ์ดที่เข้ามาเนี่ยการ์ดใบนี้นะครับเหมาะกับผมมากเลยนะครับเพราะผมเป็นสายสัตว์วิเศษนะครับแล้วก็การ์ดใบนี้ก็ เอ่อเหมาะเหมือนกันนะครับผมนะแบบโยนไปหาเขาเลยนะครับสัตว์วิเศษของเรานะโอเคถ้าใครมีกุญแจอะไรอย่างนี้ก็มาเปิดหาได้นะครับ เอ่อประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตู้ใหม่เนาะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็วงล้อเดิมนะครับผม วงล้อเดิม อ่ะ เรามาดูกิจกรรมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ กิจกรรมใช้จ่ายนะครับ ก็ตอบแทนการใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้เพชรชมพูหรือเพชรส้มนะครับ ตรงนี้ก็ได้รับเหมือนกันนะครับผม ถ้าใครมีเพชรส้มเยอะๆเนี่ยก็เอามาถลุงได้เลยนะครับ เออ เอามาถลุงได้เลยได้อะไรด้วยเนี่ย ได้ที่นอน โอ้โห สุดยอดนะครับ ถ้าใครมีเพชรเป็นหมื่นเนี่ย โอ้โห สบายเลยนะครับ ผมว่าค่อนข้างดีนะ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามใช้ถึงแล้วกันนะ ผมก็อยากได้ที่นอนใหม่เหมือนกันครับ โอเค ไป ไปต่อนะ สำหรับวันนี้ก็ง่ายๆครับ กิจกรรมง่ายๆครับ ใช้เพชรนะครับ ใช้เพชรให้เยอะที่สุด อันนี้ก็ของขายนะผม ของขายนะครับ ไม่มีอะไรครับ สำหรับคนรวยนะครับ อย่าไปดูมันนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตังค์นะครับผม ต่อไป นิปเลอร์ นิปเลอร์ผมเหลือหกวันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเติมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรมาก ก็อันนี้ก็รีแล้วนะครับ อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับ เหรียญทองรีแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้นะผม อันนี้นะ รอยยิ้มใบไม้ผลินะครับ <laughs> น่าจะอยู่ในไอ้ฤดูกาลนั่นแหละ ก็จะมีบางอันที่อยู่ในฤดูกาลเนาะ เออเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นของขาย นี่ก็จะเป็นเนี่ย อ่า กิจกรรมสมาคมเต้นนะครับ แล้วก็กิจกรรม login นะครับผม อย่าลืมไป login กันด้วยนะครับ นี่นะครับ login ให้ครบเจ็ดวันนะครับ เราก็จะได้การ์ดทั้งเจ็ดใบเลยนะครับผม อ่ะ อย่าลืมไป login กันด้วยนะครับ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปนะครับ ก่อนที่เราจะลากันนะครับ เราไปเปิดกาชาวงล้อสักหน่อยดีกว่านะผม ผมก็มีกุญแจประมาณสิบเอ็ดดอกนะ เออ กดไปเลยนะครับ สามดอก ตึงๆ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ กดแบบทีเผลอ เสื้อมานะครับ ผมอยากได้ชุดมากเลยนะครับ โอ้โห อยากได้ชุดนะครับ อยากได้ชุด แต่ก็ไม่ออกนะครับ ไปอีกรอบนะครับผม ขอกดอีกรอบ โอ้โห เงียบกิ๊บนะมาสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเก็บเพชรเพิ่มนะครับ แล้วก็ซื้ออีกดอกหนึ่งมาเปิดนะครับ อาจจะไม่ได้เปิดในคลิปนะครับ เพราะว่าจะเปิดนอกรอบนะครับผม ไปครับ ปึ๊บ เฮ้ย เบรก โอ้โห เอามาทำไมครับเนี่ย ยานี้ น่าจะได้หนังสือ เออ หนังสือให้หมดเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละ <laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออีกสักดอกหนึ่งดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะ ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับผม ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ไปที่ห้องนั่งเล่นของบ้านของแต่ละบ้านนะครับ แล้วก็ ร้านค้านี่ครับร้านค้าฤดูกาลนะร้านค้าระดับสูงเปิดแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้มาซื้ออะไรนะครับหรือว่าใครดองอันนี้ไว้นะครับก็มาซื้อ ได้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งเพชรกุญแจทั้งโอ้โหของตกแต่งนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าใครเล็งอะไรไว้เนี่ยก็มาซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องรีบนะครับยังเหลือเวลาอีกยี่สิบเจ็ดวันนะครับยังมีเวลาให้เก็บอีกยี่สิบเจ็ดวันเนี่ยสะสมอันนี้ให้ครบเยอะๆนะครับก็มาแลกได้นะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือนี่ครับกล่องรางวัลบ้านดีเด่นนะครับผม <laughs> เออเป็น part ใหม่แล้วนะถ้าใครยังไม่ได้เติมเนี่ยก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เติมได้นะครับเพราะว่าชุดของเขาเนี่ยเป็นชุดกีวีนะครับ <laughs> เออผมก็สนใจอยู่นะเพราะว่าชุดมันค่อนข้างสวยนะแต่ช่วยเอากีวีออกไปได้ไหมครับเออเนาะ นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ถ้าเติมเจ็ดร้อยบาทนะประมาณเจ็ดร้อยบาทก็จะได้ ที่ปิดหูไปนะครับค่อนข้างดูหรูหราเอาการนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆนะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ